สุดท้ายครับผมก็ขอบคุณจริงๆที่อยู่ด้วยกันนะครับ
นี่เป็นเพื่อนรักกันเนาะน่ารักมากเยี่ยมค่ะขอบพระคุณเฮ้ยเมื่อกี้พี่จิ๊บฉันตาโตฉันอินนะ
Love love อุ้ย
สามารถนะคะแวะไปได้เลยที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะลาดพร้าวปิ่นเกล้าพระราม3ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะบางกะปินะคะรามอินทราซีคอนสแควร์4
สวัสดีครับ
เรื่องของซีรีส์นะคะวาระซ่อนเร้นของทั้งคู่ครับตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะแล้วก็ใกล้เปิดกล้องหรือยังเอ่ย
ให้พูดตรงๆไหม
จ้ะ
บ่าพูดตรงๆไหม
ตอนนี้ยังไม่เริ่มถ่ายนะครับผม ตอนนี้กำลังรออยู่ว่าจะเริ่มถ่ายตอนไหน
ครับเอาพูดตรงๆนะครับ ผมจะเปิดเทอมก่อนเปิดกล้องแล้วเนี่ย
เปิดแล้วเหรอ
เปิดเทอมวันนี้
โอเคถ้าพูดถึง moment ในปีที่ผ่านมาดีกว่านะครับที่ทั้งสองคนมีร่วมกันนึกถึง moment ไหนเป็นอย่างแรกเดี๋ยวขออนุญาตถามน้องจุงก่อน moment ที่นึกถึง
แบบที่แบบปีที่แล้วน่าจดจำใช่ไหมครับ
ใช่
ปีที่แล้วน่าจดจำ
ส่งกระแสจิตกัน
อ๋อหนึ่งสอง ขอให้ตรงนะ
ขอให้ตรงหน่อยขอให้ตรง
ขอให้ตรงนะ
อ่ะเอาสาม
สามสองหนึ่ง F F F
แฟนมีตอ่ะ
F F F
F F F
ถือว่าตรง
อ่ะ F F F
อ่า
Feel Fan Fun Camping Concert ครับ
อ่า
ยานนะคะก็คือเป็น
อ่า ครับผม
moment ที่ทุกทั้งสองคนชอบ
ใช่ครับผมเพราะว่าเหมือนเป็นครั้งแรกที่ผู้ผมแบบได้แบบขึ้นคอนเสิร์ตแล้วแบบเจอแฟนคลับเยอะมากๆแบบ
จดจำค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นภายในปีเดียวที่แบบพวกเราก็แบบอยู่กันมาด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็ปีแรกก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เลยครับผมก็ดีใจมากครับ
ใช่ใช่ ครับ
เป็นเวทีที่น่าจดจำครับผม
นะ
ก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่แบบน่าจดจำของหลายๆคนด้วยนะครับ
ทุกคนจดจำคุณในทุกวันทุก moment ทุกอย่างเลยนะครับอ่ะให้พูดถึงในเรื่องของแฟนๆเมื่อสักครู่น้องขอบคุณอะไรหลายๆอย่างไปแล้วเนี่ยนะคะที่คอย
อุ้ย
support น้องทั้งสองคนมาตลอดให้พูดถึงพวกเขานิดนึงเพราะว่าแฟนคลับไม่ลดลงเลยอ่ะคุณมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะให้พูดถึงแฟนคลับที่คอย support น้องๆทั้งสองท่านหน่อยค่ะ อ่ะน้องดังน้องดังบ้าง
โอเคครับผม ครับผมทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกนะครับผม วันแรกตั้งแต่แบบโหแบบวันแรกตอนที่เรายังแบบไม่ได้มีชื่อตัวละครกันเลยว่าจะเป็นคาบคลื่นดาวเหนืออะไรเงี้ย คือก็จะแบบตั้งแต่ EP 1ก็ ดูทวิตก็ตกใจเหมือนกันนะตกใจว่าแบบเฮ้ยมีคนดูแบบซีรีส์เราเยอะก็เยอะประมาณนึงแบบเราก็
ใช่ใช่
ตื่นเต้นกับแบบจำนวนคนที่ชอบเราประมาณนี้
ใช่ครับผมก็ยังจำได้แบบอารมณ์แบบเราตื่นเต้นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาเฮ้ยจุงจุงจุง
ครับผมก็ ใช่ใช่
เฮ้ยคน retweet เยอะจังเลยอะ
ใช่ใช่ใช่แบบที่แบบดูใน
เออ
search bar แล้วแบบมันจะมีเขียนแบบในเทรนด์ Twitter อะไรเงี้ยแบบ Style My My EP 1ครับผมตอนนั้นก็คือแบบโหก็ตื่นเต้นมากครับผมแล้วก็ อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมจริงๆก็ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆแล้วผมก็รักทุกคนนะครับจุบุจุบุ
จุบุจุบุชิแบะเอาพูดถึงไปแล้วสำหรับเราแฟนคลับที่คอย support นะครับเดี๋ยวจะไม่ให้พูดถึงคนข้างๆก็ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวให้น้องจุงพูดถึงคนข้างๆหน่อย <laughs> นะครับมีอะไรบอกอยากบอกกันไหมคะ บอก คนข้างๆน้องดัง
อืม
ข้างๆน้องดังครับ
เนี่ย
โห น่ากลัว
ให้น้องจุงอ่ะ
อ๋อ
บอกคนข้างๆ
บอกดัง ครับเอาจริงไหมเวลาเราแบบพูดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเวลาเราแบบมีเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยเราก็จริงๆเราก็ไม่อยากพูดอะไรกับเพื่อนอ่ะนึกออกไหม แต่ถ้าแบบพูด ถ้าต้องพูดจริงๆก็อาจจะบอกว่าแบบก็ดีใจที่เป็นแบบ ปีใหม่กับคนเดิม ปีใหม่กับคนเดิมก็ปีนี้ก็จะเป็นปีที่หวังว่าพวกเราก็จะทำงานด้วยกันนะครับผมก็ขอให้เต็มที่เต็มที่
เต็มที่
เต็ม เต็มที่กับทุกอย่างที่ได้เจอก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันปีนี้
โอเค ว้าว
ขอบคุณครับ
ดังอ่ะดังอ่ะนิดนึง ดังนิดนึง
อุ้ยน้ำตาคลอแล้ว
เฮ้ยเขาห้ามจับผิดพิธีกรสิ
แหม
ฉันสื่อนะแก
พิธีกรยังจับผิดพวกเราเลยนะ
เอาเหรอเอาดังบ้างดังบ้างบอกน้องจุงหน่อยลูกอ่ะ
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณคุณจุงนะครับผมที่ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันห้อง casting เลยตอนนั้นก็คือแบบยังไม่ได้รู้จักกัน แต่ก็แบบมันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่แบบทำให้เราแบบ คุยกันได้แบบง่ายมากเลยอะคุยกันแล้วแบบเหมือนแบบเราไม่ต้องแบบ ทำการแบบเวิร์กช็อปหรือว่า ice breaking อะไรเงี้ยคือเหมือนเราแบบ คลิกกันเลยครับสนิทสนิทกันเลยใช่แล้วก็แบบขอบคุณที่สอนทุกอย่างแบบ ตั้งแต่แรกเพราะว่าแบบ ดังก็แบบไม่ได้รู้แบบ ว่าต้องแบบ ด้านนี้อะไรเงี้ยดังก็แบบเพิ่งเข้ามาเหมือนกันครับผม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องแรกของดังเลยแบบวิธีการ acting หรือวิธีการแบบ นู่นนี่นั่นอะไรเกี่ยวกับพวกแบบ ถ่ายละครนะครับจริงๆจุงก็ช่วยผมมาแบบตั้งแต่วันแรกเลยครับจนถึงคิวสุดท้ายครับผมก็ขอบคุณจริงๆที่อยู่ด้วยกันนะครับ
เอ้เป็นเพื่อนรักกันมาน่ารักมากเยี่ยมค่ะขอบพระคุณเฮ้ยเมื่อกี้พิธีกรฉันอินนะเรา
Love love อุ้ย